หน้าจอแตกเบิด คือเมื่อวานนี่ผม ก็มีโอกาสได้ไปเดินเที่ยวในห้างครับ ไปเห็นไปหาซื้อ โทรศัพท์ใหม่ล่ะ ว่าสิมาไว้เฮ็ดคลิป ไปปั๊บ พวกเซลล์ที่ ขาย พวก เครื่องใช้ไฟฟ้าขาย โทรศัพท์หยังอยู่ในหั้นมาแนะนำโทรศัพท์ให้ครับ ก็มีหลายรุ่น หลายยี่ห้อครับ พร้อมเขาก็อธิบายว่า ฟังก์ชันการใช้งาน สุดยอด แล้วเขาแนะนำเครื่องที่ผมซื้อมาหัน ใช้ดี ลูกเล่นเยอะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ผมก็โอ้ เลยมักเลยเครื่องนั้นก็เลยซื้อมา พอซื้อมาฮอดบ้านครับบ่ได้ใช้ ผมบ่ได้ใช้เลย สมกับคำที่เซลล์เขาบอกอีหลีครับ ลูกเล่นเยอะ ก็คือลูกเอาไปเล่นเลยครับ ผม บ่ได้จับเลย <laughs> ครับ นั่นแหละครับอย่าซื้อถ้าเครื่องใดบอกฟังก์ชันลูกเล่นเยอะ เฮาบ่ได้เล่นมีแต่ลูกเอาไปเล่น ครับ EP นี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แชม ไกลๆ